จริงๆหลังจากที่พรรคประชาธิปัตย์มีมติให้เข้าร่วมรัฐบาล แล้วนะครับ ผมก็ไม่เคยให้ข่าวที่ไหนเลย เพราะหนึ่งเคารพในมติของพรรค เคารพมติของสสทุกคนเคารพมติของกรรมการบริหารพรรคทุกคน และก็เคารพในมติของเสียงส่วนน้อยด้วย นะครับ ก็เลยไม่อยากออกข่าว เกรงว่า ทำให้พรรคดูไม่ดีครับ แต่วันนี้เนี่ย เมื่อวันสองวันที่ผ่านมามีการพูดถึงจริยธรรม ของนักการเมือง จริยธรรมของแคนดิเดต รัฐมนตรี และก็พ่วงด้วยจริยธรรมของสื่อมวลชนด้วยนะครับก็จำเป็นต้องมาพูด เพราะมีการพูดแล้วกระทบสิทธิ์ อย่างมากนะครับผมเพิ่งไปเช็คข่าวว่าเหตุการณ์นี้เกิดเมื่อ ปี 55 ปี 55 ผมก็ไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังงงเลยส่งเรื่องผมไปปปช.ได้ยังไง แล้วทราบมาว่า ผู้ต้องหาเกี่ยวกับคดีน้ำมันเนี่ยโดนสั่งฟ้องไปหมดแล้ว แต่ชื่อผมเนี่ย อาจจะไปอยู่ในกลุ่มไลน์ของกลุ่มผู้ต้องหา 50 คนเขาก็ส่งชื่อทั้งหมดเนี่ยไปให้ตรวจสอบเท่านั้นเองครับ ผมก็ทำหนังสือไปปปช.แล้วด้วยว่าช่วยส่งรายละเอียดให้ผมด้วย เขาก็ตอบมาว่าแค่รวบรวม เบื้องต้น ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองยังไม่ได้ไม่สามารถส่งมาให้ได้ ก็แค่นี้เองครับไม่มีอะไรเลยในปปช.
แล้วข้อมูลเหล่านี้มายังไงเพราะที่ผ่านมามันมีการพูดกันมาตลอดว่านายกชายมีคดีสมัยนู้นสมัยนี้มีคดีต่างๆนานามีการพูดกันมาตลอด
ครับผมยืนยันตรงนี้เลยครับถ้ามีคดีผมต้องไปพิมพ์ลายนิ้วมือต้องพนักงานสอบสวนต้องเรียกออกหมายเรียกหรือหมายจับ ไม่เคยสักครั้งเดียวเลยครับทั้งชีวิตตรวจสอบมาหาผมได้แล้วไปค้นประวัติได้ ว่าผมไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่ไหนโรงพักไหน DSI ก็ได้ที่ไหนก็ได้ไม่เคยมีครับ
ปปชเคยเรียกไปหมายว่าอาจจะไปคุยในฐานะ เป็นพยานหรือว่าให้ข้อมูลอะไรไหมคะในส่วนของปปช
ไม่เคยเลยครับ
แปลว่าไม่เคยไปปปชก็ไม่เคยเรียกไปให้ข้อมูลในด้านต่างๆ
DSI ไม่เคยไปปปช.ไม่เคยไปสถานีตำรวจไม่เคยไปเลยครับ
มีคดีเดียวคือคดีตอนเป็นนายกอบจ
ใช่ครับโดนฟ้องคดีเดียวแล้วก็ไปขึ้นศาลแล้วก็ศาลยกฟ้องนะครับ
ตอนนั้นมันเป็นคดีอะไรคะ
คือผมเนี่ยพิมพ์ในโปสเตอร์ ผมเคยเรียนคณะวิศวะที่มอ. แล้วก็ผมไปจบรัฐศาสตร์บัณฑิตรามคำแหงผมก็เขียนว่าประวัติการศึกษา เคยเรียนคณะวิศวะมอ.
อืม อืม
เคยแล้วก็จบรัฐศาสตร์รามคำแหง เขาไปฟ้องว่าทำให้คนเข้าใจว่าผมจบปริญญา2 ใบ
อืม
สุดท้ายศาลตัดสินว่าถ้าผมคิดว่าให้คนเข้าใจว่าจบปริญญา2 ใบนั้นต้องใช้คำว่าวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต ศาลก็เลยยกฟ้อง
ตรงนี้มองว่ามีขบวนการเบื้องหลังอะไรไหมคะที่ข่าวออกมาตลอดมีการข้อกล่าวหาคือจนทำให้สังคมเชื่อไปแล้วว่านายกชายนี่เป็นคนเทา
ก็ผมว่ามีขบวนการอยู่ข้างหลังครับ ตอนแรกผมเฉยๆแต่ผมดูแล้วเหมือนมีขบวนการ เพราะจ้องมาที่ตัวผมและหัวหน้าพรรคผม นะครับเป็นพิเศษเลยครับ
สำนักเลขาคณะรัฐมนตรีค่ะส่งประวัติไปให้ตรวจสอบในหลาย ๆ ขององค์กรนะคะมี feedback กลับมาในด้านลบบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยตรวจสอบแล้วผมไม่มีอะไรเลยนะครับแต่สังคมเนี่ยมองผมเป็นไม่ดีเลยครับ
นี่จะฟ้องกลับสื่อไหมคะ
ตรงนี้ จะทำยังไงต่อไปคะจากนี้ไปขั้นตอน
ก็ดูข้อไหนที่เข้าข่ายผิดกฎหมายก็ต้อง รักษาสิทธิ์ไว้ครับต้องฟ้องดำเนินคดีบ้าง เพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่าง
ฟ้องนี่ ฟ้องเจ้าตัวหรือฟ้องสำนักข่าวคะ
ผมก็สงสารนักข่าวบางคนนะครับเขาบางทีเขาไม่ได้คนชั่วแต่เขาถูกชั่วโดยเจ้านายสั่งนะครับแต่บางคนก็ชั่วโดยสันดานมันก็มีเหมือนกันก็ต้องดูกันนะครับแต่ถ้าเขาไม่มีเจตนาชั่วจริงๆผมก็ไม่อยาก
อย่างกรณีที่มีข่าวว่าเกี่ยวโยงกับการอุ้มโทนี่เตียวนี่
ฟ้องใคร
เป็นยังไงบ้างครับท่าน
ก็เหมือนที่พูดเมื่อกี้ครับเขาเป็นนักธุรกิจที่มาลงทุนเป็นพันล้านในประเทศไทยแล้วมาถูกต้องตามกฎหมายแล้วไม่ผิดกฎหมายไทยใดๆเลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนสงขลาทุกคนก็ อำนวยความสะดวกกันหมดนะครับเพราะคนไทยได้ทำงานนะครับมากระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนไทย ถ้าผิดกฎหมายเนี่ยเราไม่เอาด้วยอันนั้นชัดเจนครับ